ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Twilight Show และนี่คือช่วง Show Off นะครับ
ครับ
พูดถึงช่วงนี้ขึ้นมานะท่านผู้ชมเป็นช่วงซึ่งได้รับความนิยมสูงสุดช่วงหนึ่งเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันนำแต่เรื่องราวประหลาดประหลาดแปลกๆและยอดเยี่ยมมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ของของยากๆ <laughs> ที่มาออกในนี้
ครับ
โอ้หายากจริงๆฮะต้องบอกตรงๆว่าหายากมาก
ครับ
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 พูดถึงวันนี้จะเป็นเรื่องราวของของสะสมพอพูดถึงของสะสมมาคุณคุณคุณอ๊อฟสะสมอะไรครับ
ฮะ สะสมอะไรครับคุณ
ผมสะสมจักรยานครับ
โอ้นี่เห็นไหมฮะคนเราต้องมีสิ่ง
โอ้ ย
นักปั่นเป็นนักปั่น
ที่ชอบเป็นนักปั่น
อ่ะ
สะสมไว้เยอะไหมครับ
คันเดียวครับ
โอ้
เลยเลยไปเลยเลยไปเลยครับอย่างนั้นก็ไม่เรียกสะสม
อ่าเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ของคุณสะสมอะไรครับ
อ่าสะสมแมวครับทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตครับรูปปั้นรูปปั้นอะไรเงี้ยทุกอย่าง
เฮ้ย อ๋อเอามีชีวิตกี่ตัว
โอ้โหแปดตัว
แปดตัวนะฮะแล้วไม่มีชีวิตรูปปั้นนี่ประมาณ
แปดตัว โอ้โหประมาณเฉียวเฉียวพันนะครับ
นี่
เป็น
โอ้ยโอ้ยอย่างอย่างนี้เรียกสะสม
อย่างนี้เรียกว่านักสะสมเขาเรียก
สะสมสะสม
คันเดียวไม่เกี่ยว
ของสะสมจริงๆได้ระดับนี้โอ้ผมต้องถามนะมายืนอยู่ด้วยกันเขาสะสมกันขนาดนี้คุณสะสมอะไรครับ
ครับ เออ ครับ
นี่ครับ
นี่อันนี้อ๋อมาเลยเลยไปเลยครับเลยไปเลยครับแล้วทำไมครับ
เดี๋ยวนะ <coughs> จะรบกวนแบ่งปันของผมไปสักหน่อย
อ๋อ
เออ
ได้ไหม
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องการไม่ต้องการนะฮะ
ไม่ไม่เอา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 
คือ
ผมผมแบ่งให้ได้นะครับผม
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คุณคุณไปข้างหน้าดูดีกว่านะฮะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ข้างหน้าก็เจ้าหนี้ครับผม
ที่อยู่อีกแล้วท่านผู้ชมสะสมอะไร
ครับ
เอาโมเดลไหมล่ะ
ครับ
สะสมโมเดลดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้เขาน่ารักน่ารักกันนะเป็นไอรอนแมนเป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นอะไรเต็มๆ
เออ ครับ
ท่านสะสมขนาดไหนยังไงก็ช่างไม่มีทางเท่าคนคนนี้ที่ผมจะแนะนำให้ท่านได้รู้จัก ผมบอกได้จริงๆครับตั้งแต่ผมเคยเห็นคนสะสมโมเดลมาด้วยกัน
ใช่ครับ
ครับ
ผมว่าเขาเป็นซูเปอร์โมเดลจริงๆท่านผู้ชมครับขอเชิญพบกับคุณณัฐวุฒิ
ครับ
อิ่มวุฒิกุลทางด้านนี้ครับ
เชิญครับ
ณัฐวุฒิสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าโอ้โห
พี่โจ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับครับ
ต้องเรียกกันแบบสบายๆพี่โจ้
ใช่ครับ
พี่โจพี่โจ
พี่โจ้
นี่โจวัดสิงห์ครับ
ครับ
โจวัดสิงห์
ฮะ
ฉายาเขานะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมผมเกิดมายังไม่เคยเห็นใครสะสมอะไรได้ขนาดนี้ของที่อยู่ในรายการเรานี้ทั้งหมดที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ เป็นประมาณไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขามีอยู่
โอ้โห
ใช่ครับ
และโมเดลที่เขาสะสมแต่ละอย่างมันเกินเหตุจริงๆมันเกินเหตุมันยิ่งใหญ่มันมหาศาลมันมโหฬารมากๆผมก็มีเหมือนกันตัวเท่านี้แต่ของเขา
ครับ ครับ อ่ะ โอ้โหนี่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 
นี่ของจริงนะท่านผู้ชม
ขนาดเท่าตัวจริง
ขนาดเท่าตัวจริงนะครับท่านผู้ชมครับนี่ไม่ใช่ของกงเต็กนะครับ นี่ไอรอนแมนตัวจริงครับ
แข็งปัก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 
ของจริงเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเขาว่าทำไมถึงได้ทำอย่างนี้แล้วเป็นยังไงก่อนอื่นเลยนะครับคุณทำอาชีพหลักอะไรครับ
ครับ เชิญครับ
ทำฟาร์มจระเข้อยู่ที่อำเภอพระสิงห์จังหวัดชัยนาทครับ
อ๋อทำฟาร์มจระเข้พูดกันตรงๆว่าก็พอมีตังค์อยู่บ้างละเพราะ
อ๋อ
ครับผม
ทำฟาร์มจระเข้นะครับอะไรเป็นแรงจูงใจให้คุณสะสมมากขนาดนี้ครับคุณโจ้ครับ
ใช่ครับ
คือเราเวลาเราดูภาพยนตร์เนี่ยครับพวกซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันก็เป็นแบบอยู่ในดวงใจเราเนี่ยครับก็เลยเวลาพอไปเจอตัวโมเดลเนี้ยเราก็เลยอยากจะให้สะสมไว้อยู่ที่บ้านเหมือนได้
ครับ
อืม
สัมผัสเขาได้เห็นเขาทุกวันอย่างเงี้ยครับ
ชอบแบบนั้นเลยเก็บมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ประมาณเจ็ดถึงแปดปีได้แล้วครับ
เจ็ดถึงแปดปีตัวแรกที่เริ่มเก็บเลยตัวอะไรครับ
เริ่มแรกจะเป็นพวกกระจับปองของญี่ปุ่นนะครับจะเป็นตัว
อ๋อตัวเล็กๆ
อ๋อตัว
เล็กๆครับ
ก่อน
เล็ก
คือ
นี่เห็นไหมคนเราต้องมีการเริ่มต้น
ครับ
ๆครับ
เริ่มจากตัวเล็กๆอ่า
ใช่ครับ
เหมือนผมสะสมจักรยาน
อ่าอ่า
เริ่มต้นที่คันเดียว
อ่าต่อไป
ครับแล้วยังไง
ตอบก็เท่านี้แหละครับ
คันเดียว
<laughs> ปัญญามีแค่นั้นนะฮะ
แค่นี้ครับผม
ปัญญามีแค่นั้นนะ
ครับ
จริง ๆ แล้วเคยเริ่มจากตัวเล็ก ๆ ก่อน
ครับผม
แล้วก็ไล่มาเป็นจนตัวโตๆ
ฮะ
วันนี้ที่เอามาเป็นแค่บางส่วน
ครับ
เราจะดูกันสักหน่อยไหม
โอ้ โห
ได้ครับ
โอ้
เราเริ่มจากตรงไหนดี
ได้เลยครับ
อ่ะไป
จากตรง
เอา
ทางไหน
นู้นเลยนะเรา
ด้านนี้ดีกว่า
อันนี้แล้ว
ไล่เลยนะ
ครับผม
กันครับ
จับได้ครับผม
ตัวนี้คืออะไรครับ
อันนี้เรื่อง Batman The Dark Knight ครับผม
นี่
นี่ทั้งหมดเลยหรือเปล่า
โซนนี้ครับ
อ๋อ
คู่นี้
อันนี้เป็นฮะ
โซนนี้
สองตัวครับสองตัว
คู่นี้ตัวนี้คืออะไร
อันนี้ครับ อันนี้โจ๊กเกอร์ครับผม
โจ๊กเกอร์ครับ
โจ๊กเกอร์
หนูบอกเลยเลยนะหนูดูหนังมาเนี่ยนะอ่ะ
อ่ะเออ
ครับ
คือวันนั้นเนี่ยขออนุญาตเล่าหน่อย
เหมือนจริงมาก
หนูไปดูแล้วแบบว่าปรากฏว่ามันไม่มีภาคภาษาไทย
อ่า
มีซาวแท็ก หนูฟังแค่โจ๊กเกอร์มันพูดคำเดียวหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมึงเล่นดีว่ะ
อ่า
Lady and gentleman
อ๋อ
คำเนี้ย
จำได้เลย
ประโยคนี้ประโยคเดียวรู้สึกว่า โอ้โหทำไมกูขนลุกตามมึงไปวะอะไรประมาณประมาณนั้นเลยอ่ะมันเขาเล่นดีมาก
เออเออเออ แล้วแล้วความเหมือนท่านผู้ชมพอกล้องจับเมื่อสักครู่นี้ผมไม่ได้นึกว่าเป็นหุ่นเลยนะดูคุณดูจากภาพดิ
ผมผมผมขออนุญาตทำมุมนี้ได้ไหมฮะกล้อง
เออเออ
อ่ะ
กล้องตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบิด
อ่ะหัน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 
เนี่ย
นี่
มันเหมือนหุ่นตรงไหนเนี่ย
เนี่ยเขามองเขามองคุณผู้ชมอยู่
มันเหมือนของจริงเลยแต่โทษนะครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ สี่หมื่น กว่าครับผม
สี่หมื่นกว่าบาท
สี่หมื่นกว่าโอเค
แล้วใครทำออกมาครับ
บริษัท เอช ที จี ยู เอส ครับ
เขาทำเองเลยใช่ไหม
ครับเขาเป็นมีลิขสิทธิ์ของเขา
ลิขสิทธิ์เขานะครับแล้วคุณก็ไปเห็นแล้วก็เอามาหนึ่งตัว
ครับ ครับผม
โอ้โหอันนี้ต้องไล่ล่า
แต่เหมือนมากนะ
แบทแมนล่ะครับ
แบทแมนกันนี้ก็เป็น The Dark Knight ครับผม
ครับ
ครับ
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็ สี่หมื่น กว่าบาทเหมือนกัน
สี่หมื่นกว่าบาท
โอ้ครับ
ครับผมเป็นบริษัทเดียวกันที่ผลิต
อันนี้ แล้วเวลาเราสั่งสั่งได้เลยหรือเปล่าฮะ
คือตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีตัวต้นแบบมาเปิดให้เรา pre-order ก่อน คือสมมติ
อ๋อ
pre-order เราเปิด pre-order สี่หมื่นใช่ไหมครับ
ฮะ
ครับ
ไปรอรับของปีหน้าครับกว่าจะได้ของ
อ๋อ
อ๋อ
ครับแล้วก็กของจะออกเนี่ยราคาก็ขยยับขึ้นไปแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเขาเล่นแล้วจะไม่มีคำว่าขาดทุน
อ่าใช่ครับ
เพราะเขาดู pre-order ก่อนถ้ามุด pre-order มา สี่หมื่น เขาตัดสินใจว่าตัวนี้เขาชอบเขาเอาเลย
ใช่ครับจองเลย
สมมติเขาชอบตัวนี้เขาเอาจองเลยปุ๊บนั่งนิ่งๆอีกปีหนึ่งถึงจะได้
ใช่ครับ
แต่อีกปีหนึ่งจะ
ครับ
ระหว่างปีนึงนี่แบบว่า
ได้จากจากสี่หมื่น กลายเป็นปัจจุบันนี้ถ้ามุดซื้อ
ปัจจุบันน่าจะประมาณหกหมื่นได้
นะเขาไม่มีขาดทุนไงพอออกของมาปั๊บวันที่เอาเงินไปจ่ายก็
หกหมื่น อ๋อ
สี่หมื่น ของซื้อในตลาด หกหมื่น ถึง แปดหมื่น
ครับ
แล้วแต่ตัว
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะนี่วิธีการเขาเล่นฉลาดนะครับดูตัวตัวนี้นี่นี่คือ
ฮะ อันนี้เรื่องคนเหล็กครับเทอร์
นี่คนเหล็ก
Terminator ครับผม
Terminator
ครับผม
อันนี้เราก็ทำแบบเดียวกันวิธีการเดียวกันแล้วสั่งมาอย่างตัวนี้
ใช่กันครับผม
ตัวเท่าไหร่ครับ
อืมคุณครับใจเย็นครับเดี๋ยวเขาอาจจะโมโหขึ้นมาได้ตาเขาแดงไม่เห็นแล้วครับ
ตัวนี้ก็สี่หมื่นบาทครับราคา pre-order นะครับ
สี่หมื่นเหมือนกันนะราคา pre-order นะครับ
ฮะ
นี่
นี่เหมือนกันเลยลักษณะเดียวกันนี่เป็นชุดหนึ่งอ่ะเรามาดูต่อไป
ครับ
ครับ
เอาเป็นว่าโต๊ะนั้นก็แสนกว่าแล้วนะฮะเห็นเห็นนะฮะมาอันนี้คืออะไร
ฮะ
อันนี้คือชุด
ครับ
Adventure ของ Movie ครับผม
Adventure Movie นะครับเป็น
ครับ
Adventure ชุดนี้ทั้งชุดเท่าไหร่ครับ
ฮะ ชุดนี้ทั้งชุดตอนนี้น่าจะเป็นแสนกว่าบาทครับเกือบแสนห้าครับผม
แสนกว่า ประมาณแสนห้าแต่
ครับผม
โอ้ยทำไม
ตอนแรกมันออกมาตัวเท่าไหร่ตัวละ
เฉลี่ยประมาณ สองหมื่น บาทครับตอนนี้
สองหมื่นบาท
งานเขาละเอียดมาก
งานนี้มาก
เนี้ยบเนี้ยบมากครับ
อย่างนี้นะคุณผู้ชม
กางเกงอ่ะ
ใช่อันนี้เป็น
ครับ
ยังมีรอยขาดรอยอะไรที่แก
ผ้า ผ้าจริงนะครับอันนี้
ผ้าจริง
ผ้าจริง
ครับเนี่ยเป็นผ้าจริงตัดเย็บจริงหมด
นะฮะ อ่า ตัด
และเนี่ย
เลยครับ
เย็บจริง
ไอรอนแมนเนี่ยไอรอนแมนตรงส่วนขาเนี่ยเขามีรอยขี้โคลงขี้โคลนหมดเลยนะ
อ่า
อ่า
ครับตรงเนี้ย
อือฮึ
อืม
เหมือนเป๊ะเลยแล้วผมก็เอามือไปถูปรากฏว่าอ๋อไม่ใช่
ใช่ตอน
มันอยู่ข้างในเลย
มันอยู่ข้างในฮะ
เป็นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมครับเลอะ
ตอนแรกหนู นึกว่าเอ้ยทำไมทีมงานเอามาตั้งแล้วทำไมไม่เช็ดวะ
เลอะเออเออเอออืมอืมอืม
อ่า
พอไปเช็ดเอ้ยมันเป็นโคลนจริงๆนี่หว่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
มันเป็นความละเอียดรอบคอบคุณแต่งงานหรือยังครับ
ตั้งใจทำ
ผมมีครอบครัวแล้วครับ
มีครอบครัวมีบุตรหรือยังครับ
มีแล้วครับผม
บุตรคุณโชคดีสุดๆเลยนะ <laughs> บุตรคุณผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับผม
โอ้โห
โอ้โห
สวรรค์
สวรรค์
ป๊าป๊าสวรรค์ของหนู
โอ้โห ลูกคุณนี่สวรรค์จริงๆตอนนั้นจากชุดเล็กๆตอนนี้มาชุดใหญ่ขึ้นอันนี้คือ
อันนี้นี่นี่ โอ้โห
อันนี้เป็นไอรอนแมน
คุณเอ้ย
Iron Man
ครับผมอันนี้เป็น
อันนี้เป็นชุดชุดที่เรียกว่าเป็นหนังหรือเปล่าตามหนัง
movie เหมือนกันครับผม
movie เหมือนกัน
อันนี้เป็นไอรอนแพทริออตภาคสามครับผมใช่
ภาคล่าสุด
อันนี้ล่าสุด
ครับ ฮะ
ครับผม
อันนี้ก็จะพิมพ์ตรงนี้ไว้เลยว่า ไอรอนแมนสาม
อ๋อจะพิมพ์ไม่เลย
อ๋อ
ฮะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
เขาทำทั้งหมดกี่ตัวประมาณ
ประมาณทั่วทั่วโลกหนึ่งพันตัวครับ
ฮะ
หนึ่งพันตัว
อ๋อเหรอ
โหมัน limited มากเลยอะ
อ๋อนี่เขาไม่ได้ทำเยอะนี่นะ
ครับฮะ
อ๋อทำประมาณพันตัวเองเหรอ
พันตัวทั่วโลกครับผมฮะ
ทุกๆอย่างนี่เหรอ
บางชิ้นก็ห้าร้อยครับบางบางชิ้นก็
โอ้โห
จริงเปล่า
ห้าร้อยตัวครับ
โอ้โหนี่ราคาต้องไป
โอ้โห limited
อ๋อ
แบบ
นะ
ถึงว่าเดมัน limited ขนาดนี้คุณถึงได้สามารถกล้าสะสมไว้คุณฉลาดมากเลยโจ้
ชาวบ้านเรียกว่า เออ
นี่คือประมาณพันตัว
ครับผม
ตัวนี้ห้าหมื่น
ครับ
ฮะ
ตอนนี้เขาขายกันประมาณเท่าไหร่ของได้แล้วเนี่ย
ก็ เกือบแสนนะครับ
นั่นไง
อืม
นั่นไงท่านผู้ชมตอนแรกผมนึกว่าเขาบ้า
เออ
แต่ว่า
นี่อย่าว่าอย่าว่าแต่
อ๋อนี่ไม่ใช่
ไม่
พี่เลยพวกผมคุยกันเนี่ยเขาต้องบ้า
เหรอ
อ่า
เออ
ตอนแรกเราคิดว่าคนบ้าคุณผู้ชมคุยไปคุยมาเฮ้ยฉลาดกว่าเราเยอะเลย
เออ เออใช่
นี่นี่นี่ นี่มันมันมีปลั๊กด้วยนะครับ
ลงทุนมี
มันมีปลั๊กด้วยผมดึงออกแล้วผมมาหัก
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
เฮ้ยไม่ได้นะเดี๋ยวเขาเสียเขาเสียบไว้ให้มันมีไฟ
ไม่ใช่ผมใส่เข้าไปผมใส่เข้าไปเดี๋ยวเขาดูนะป้าง
นี่มันจะมีไฟเสียบไปแล้วมีไฟตัวนี้ก็เหมือนกัน
มีไฟด้วย
ครับผม
เออ
ก็ประมาณเดียวกัน
ครับ
ใช่ครับ
สวยมาก
นี่เป็นชุดจากนี่อันไอรอนแมนอะไรครับอันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้ภาคสองครับ
ภาคสองคุณมีครบทุกภาคไหม
ครับ มีทุกภาคครับคือถ้าเกิด
ที่
pre-order มาผมก็ pre ครบทุกภาคเลยครับ
พีครบให้หมดเลยแต่ที่มันน่าภูมิใจไปกว่านั้นคือตัวนี้ไอ้ตัวนี้สุดยอดจริงๆ
ครับนี่
โอ้โหนี่สุดสุด
ท่านผู้ชม ตัวนี้นี่คือ Iron Man สามเหมือนกันตัว
ครับ Mark สี่สองครับผม
ฮะ
เขาเรียก Mark สี่สองครับ
รุ่น Mark สี่สิบสอง
รุ่น
ฮะ
อันนี้ของจริงป่ะ
ก็สเกลเท่าตัวจริงหมดเลยครับผม
เปล่าครับหมายถึงคุณซื้อมาของจริงหรือเปล่าบริษัท
ของจริงครับของจริงครับผม
เอาของ
อ่า
เออ
ผมจะถามว่าคุณสะสมของปลอมไหม
อ๋อไม่เลยครับไม่นิยมครับผมฮะ
ไม่นะท่านผู้ชมฟังนะฮะนักสะสมเขาเล่นเขาเล่นของจริงเขาไม่ได้สะสมของปลอมมีนะฮะของปลอมแบบนี้
มีมีก๊อปมีมี
มีมีมี
ตัวจริงเท่าไหร่ครับ
ทำก๊อป สามแสนบาทครับ
นี่สามแสนบาทซื้อมา pre-order คือสามแสน
ครับ
ราคาขายจริงๆประมาณ
คือส่วนใหญ่หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยครับน้อยคนที่จะคือถ้าเกิดการ trade ขายเนี่ยตัวเล็กจะขายง่ายกว่า
อ่า
ครับ
หนึ่งต่อหนึ่งนี่ต้องคนที่แบบชอบจริง
หมายถึงว่าสามแสน
หนึ่งต่อหนึ่งเหรอเนี่ย
ๆครับ
พี่สั่งปึ้งก็
ครับ
ฮะ
ถ้ามัน
เท่าจริง
ทำตัวเดียวเหรอ
ไม่มีคนที่สอง
สัดส่วนไม่ใช่แบบ
ครับ
สัดส่วน
อ๋อ
สัดส่วน
เท่าจริง
สัดส่วน
อ๋อสัดส่วน
หนึ่งต่อหนึ่ง
นะครับหนึ่งต่อ
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งครับผม
แล้วนี่เขาทำกี่ตัว
ก็ทำตามออเดอร์ครับผมคือหมายว่ามีคนสั่งถึงทำ
ครับ
อ๋อเหรอ
ไม่งั้นเขาไม่มาทำเผื่อรอไว้ก่อน
อ๋อก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
ฮะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
แล้วแล้วนี่เท่าไหร่นี่ประมาณเขาทำกี่ตัว
น่าจะผมเมืองไทยเนี่ยไม่ไม่เกินสามตัวเมืองไทยครับ
ไม่เกินสาม
ไอ้ยา
ฮะ
ตัว
ไอ้ยา
โหแล้วนี่ถ้าไปตั้งอยู่บนบ้านเชียงรายนะ
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
บ้าป่ะเนี่ยบ้าป่ะพูดจาอะไรคิดบ้างนะ
เออทำไงคิดยัง
ครับผม
ฮะ
ไงฮะ
โอเค ว่าโหแล้วนะเนี่ยอยู่หน้าบ้านเลยอยู่หน้า
แล้วแล้วดูดิ
เอ
บ้านแขกไปใคร
แล้ว แล้ว
อ
มา
เราเรามีเรามีป้ายติดที่มือนะ
เออ
อืม
บ้านไตรภพ
ไอ้ยะ ไอ้ยะนี่คือตัวหนึ่งประมาณ สามแสน บาท
สามแสน
ครับผม
ท่านผู้ชมครับนี่อีกมาทางด้านนี้
โอ้โห
แต่ตัวนี้สวยมากนะสไปเดอร์แมนเนี้ย
นี่นี่ นะ สไปเดอร์แมนนะสไปเดอร์แมนนะ
ครับผม
ครับนี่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 สไปเดอร์แมน
อ่า
อันนี้เพิ่งได้รับสินค้าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับ
เธอเธอยืนทางด้านนี้นิดหนึ่ง
ครับครับ
ถึงว่ามันยังแบบเหมือนเหมือนมันยังมีกลิ่นความใหม่อยู่เลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ฮะ
นี่นี่นี่คือสไปเดอร์แมนแบบเดียวกันหมดเลยวิธีการซื้อวิธีอะไรเหมือนกันหมด
ครับ
ครับผมฮะ
ทุกอย่าง ตัวเท่าไหร่ครับ
ครับ
ตัวนี้หกหมื่นกว่าครับ
หกหมื่นกว่า
หกหมื่นโอ้
นี่แสดงว่าเท่าไหร่คุณสู้หมดเลยดิ
ก็ซื้อทุกตัวครับที่ออกมา
อ๋อเหรอ
ตัวนี้มัดกล้ามเนื้อเหมือนในภาพยนตร์ทุกอย่างเลยนะครับตรง
อันนี้มีประวัตินิดนึง
ครับ
อ่า
ตัวนี้ไม่มี pre-order ขาย
ตัวนี้เหรอ
ครับ
ตัวนี้
อ๋อ
มันเป็นงานศิลปินปั้น
อ๋อเหรอ
คือเป็นศิลปินบราซิลเขาปั้นที่ประเทศเขา
อ๋อเหรอเหรอ
ถ้าเราเอาต้องสั่งซื้อทางทางเว็บไซต์ไปครับฮะ
อ๋ออ๋อตัวนี้นะ
ไม่มีค่ายไม่มีอะไร
นี่คือ
ไม่มีค่ายเลยอยู่ๆทำขึ้นมาเองคนเดียวเท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
อย่างเงี้ยครับ ครับ ใช่ครับเป็นศิลปิน ตัวนี้เบ็ดเสร็จแล้วรวมหมดเจ็ดหมื่นกว่าบาทครับ
เจ็ดหมื่นกว่าบาท
โอ้โห
เป็นรูปปั้น
แล้วอย่าบอกนะว่านี่คือลายเซ็นอาโนจริงๆอ๋อคนที่
ใช่ไม่ใช่ครับเป็นลายเซ็นของคนที่ปั้นครับ
คนที่บ้าน
ปั้น
ครับ
เออ
มาจากประเทศอะไรนะครับ
บราซิลครับผม
บราซิล
บราซิลโอ้โห
ฮะ
โอ้โหนี่ถามตรงนะมันมีเยอะทั้งหมดประมาณกี่ตัวทั้งหมดที่มีที่บ้าน
น่าจะสองสามพันตัวครับ
สอง
ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเล็กๆอย่างนี้คือตัวอ่าตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ตัวเล็กๆไม่นับตัวใหญ่ๆสองสามพันตัว
ถามจริงเมียเมอเราไม่มีไม่บ่นไม่อะไรเลยเหรอพี่
คือซื้อก่อนที่จะแต่งงานครับผม
อ๋อ
อ๋อ
เลย
คือเหมือนกับว่า
เออเดี๋ยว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 ก่อนซื้อก่อนจะแต่งงานไหมก็พอแต่งงานแล้วเขารับสภาพใช่ไหม
ต้องรับสภาพครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่หมายความว่าแต่งงานแล้วหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้หยุด
ไม่หยุดไม่หยุดก็คือเรามีอยู่แล้วอ่ะเราชอบอยู่แล้วพอแต่งมาปุ๊บเฮ้ยก็ชอบอ่ะ
อ๋อ
อืม
ก็สะสมก่อนที่จะรู้จักกันอยู่แล้วอ่ะ
อืมนี่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นของนี้อย่ายุ่งตบเลยพี่เชื่อหนู
เฮ้ยอย่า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 
มาฟันกันดีกว่า
นี่นี่นี่ฟันกันดีกว่านี่นี่ท่านท่านผู้ชม
นี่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  นี่อีกนี่นี่นี่
มันเป็นอะไรที่เป็นฝันอันนี้ได้ใช้ได้จริงๆเลยป่ะ
โอ้จริงจริงจริง
นี่นี่นะท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะช่วยช่วยลดไฟในสตูนิดนึงนะครับเดี๋ยวก่อนนะผมปิดก่อนปิดก่อนดูนะช่วยลดไฟลงฮะลดไฟลงหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย ครับ
straight from far
ผมเป็น ผมนะครับเฮ้ยลดลดดวงหน้านี่ฮะดวงหน้าเนี่ยลดลดนิดนึงนะฮะ
ครับ
ผมจะบอกท่านผู้ชมนิดเดียวว่าผมอ่ะเป็นเจไดครับ
อ่า
โอ้โห
นี่ฮะนี่ฮะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
เออ
ผมเป็นเจไดฮะนี่ดูท่านผู้ชมดู
แกก็ต้องมา
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกไม่มีอะไรครับตอนแรกยังไม่มีเรื่องนะครับตอนแรกตอนนี้ยังไม่มีเรื่องพอมีเรื่องเอ้ยเฮ้ยเอา
พี่โจระวังนะ
ไอ้เตี้ยนี่เอง
อ่า
ในเรื่องนี้ป่ะ
อาจารย์เปิด
ไม่มี
อ๋ออะไรอะอะ
ไฟ
ถ้าอย่างนั้นแกก็ต้องเจอกับฉันเฮ้ย
ดู
เฮ้ยได้ได้ได้แกเจอกับฉันแน่ นี่
อย่าเฮ้ย
ฟันกันจริงๆเลยเลยได้ป่ะ
เฮ้ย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 
เขาได้เหรอโอ้โห
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้มันมันมันเหมือน
ไฟไฟขึ้นครับไฟขึ้นโอ้เท่มากท่านผู้ชม
อาดูอาดูนี่
เออ มีเสียงด้วยมีเสียง
มีเสียงใช่ครับ
อ๋อมีเสียง
ด้วยมีเสียงด้วยโอ้โหอันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้เท่าไหร่
หมื่นกว่าบาทครับ
อ๋อ
หมื่นหมื่นกว่าบาทเหรอโอ้ยงั้นไปซื้อมีดดีกว่านะ
ครับผม
นะ
โอ้โห
นั่นอันนี้อันนี้น่ารักดีอ่ะเนี่ยฮะอันต่อไป
อ๋อ
นี่ดาร์คเวเด
ครับ
ตอนต้นนึกว่าปั๊บปั๊
อร์เลยไง
โอ้โหสวยเชียว
อันนี้วางนี้ป่ะพี่
อืม
คุณณวัฒ
ครับผม
ครับ
น์มีของใหญ่ๆอย่างเงี้ยประมาณสอง
ครับ
สองพันกว่าชิ้น
ครับ
โอ้โห
ไอ้เล็กๆเล็กๆรวมแล้วหมื่นกว่าชิ้น
ครับ
โอ้โห
เลยคิดจะเปิดพิพิธภัณฑ์
อืม
ใช่
อยู่ที่จังหวัด
อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทครับ
จะเปิด
ชัยนาท
ครับ
ที่วัดสิงห์จะเปิดที่อำเภอโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าจังหวัด
คุณอย่าเพิ่งเดินกลางได้ไหมขอขออีกตัวเดียว
ทำไมฮะอยากอยากอยากกับซูเปอร์
เอาใจนี้สุดยอดครับ
นี่นี่
แมนน่ะ
ผมฮะ
ไม่ใช่ชอบนี่
เออเอา
ผมชอบ Predator
ชอบ Predator
เอา
นี้
อันนี้
มาก
สุดยอดครับ
เหมือนมาก
Predator นี่เหมือนไหม
เหมือนมาก
เหมือนมาก
เหมือนแบบสุดยอดท่านผู้ชมให้เขาอธิบายนิดนึง
แล้วลองดูแววตาดูเลยดิ
นี่ นี่ฮะ
คือตัวนี้เป็น
เนี่ย
Predator ที่ปั้นสวยที่สุดในโลกแล้วครับ
โอ้โห
เออ
คือไม่มีตัวไหนสวยเท่าตัวนี้นะครับ
เอออ๋ออันนี้ก็ pre-order เหมือนกัน
Pre-order ครับ
เลยฮะ
คือเริ่ม pre-order เนี่ยเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ผมได้มาแสนสอง
แสนสอง
อ่า
ตอนนี้สองแสนกว่ายังหาซื้อไม่ได้
สองแสนกว่ายังไม่ขาย
ฮะ
โอ้
เพราะนี่มันเป็นฉากที่ถ้าผมจำไม่ผิดคือข้างหลังมันจะเป็นไฟลุกๆอ่ะแล้วตัวนี้หันหลังกลับมาแล้วก็บ้าเปิดหน้าให้เราเห็น
ใช่
เนี่ยสุดยอดท่านผู้ชมสวยตัวนี้สวยจริงๆครับตัวนี้ปั้นได้สวยมาก
สวยมากตัวนี้ครับ
สวยจริงสวยจริง
ครับแล้วก็นี่ก็อย่างที่คุณณวัฒน์คุณณวัฒน์จะ
ซูเปอร์แมน
ครับ
ชอบซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
นะฮะ
อันนี้แบบเหมือนจริงนะกำลังจะบินได้ด้วยนะ
ไม่
พี่
อ๋อ
แล้วแล้ว
อะไร
พี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์มักจะแพ้กางเกงในแดงๆเสมอ
อ๋อแล้วเลยเขา
ไม่ใช่
ไม่ใช่คือคือเขาเขาคิดว่าเขาเป็นซุปเปอร์แมน
แพ้แพ้ อ๋อเหรอ
เออเหาะได้
วันดีคืนดีอยู่อยู่กับแมวที่บ้านใส่เกงในตัวเดียว
ช่วยช่วยทีกลางเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ได้เหรอ
แมวเบื่อเลย
ไม่ถึงขนาดนั้น
แมวแมว
แมวแมวแมวเบื่อเลยแมวบอกว่าชอบมาใส่กางเกงในแดงเนี่ยเหรอเอออันนี้
ไม่ชอบ โอ้โหเยอะมากเนี่ย
ครับผม
คิด คิดจะซื้อไปตลอดใช่ไหม
ก็ยังซื้อเรื่อยๆครับทุกวันนี้ก็ยังซื้ออยู่ครับ
ซื้อเรื่อยๆ แล้วคิดจะทำพิพิธภัณฑ์ให้คนดูจริงๆใช่ไหม
ครับคือเริ่มแรกเนี่ยก็
อืม
คือเก็บไว้สะสมไว้ดูเองก่อนวันนี้พอมันเยอะๆเข้ามาเรารู้สึกว่าดูคนเดียวมันเห็นแก่ตัวเหมือนกัน
อืม อืม
ครับก็เลยคิดว่า
อืม
แชร์ให้คนอื่นดูบ้างก็ดีเหมือนกันครับ
ลงทุนไปทั้งหมดแล้วนะเอาทั้งตัวเล็กด้วยนะเอาตัวเล็กๆด้วยแล้วจนถึงตัวใหญ่ด้วยรวมแล้วเป็นเงินประมาณ
ครับ ไม่ไม่ต่ำกว่าสิบกว่าล้านนะครับผม
สิบกว่าล้าน
ซื้อของเล่น
โอ้
สิบกว่าล้านนะท่านผู้ชม
สิบกว่าล้านสำหรับของเล่น
สิบกว่าล้านซื้อของเล่นน่ะ
เออ
ขอโทษถ้าเป็นลูกเต้า
เออเออ
ใช้เงินอย่างนี้ได้ยังไง
ซื้อตัวเดียวก็พอเล่นได้
แต่ผลปรากฏว่าไม่ใช่ปรากฏกลับกลายเป็นของที่มีค่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเปิดพิพิธภัณฑ์ผมการันตีได้ว่าเด็กทั้งประเทศจะ
ครับ
แน่น
หลั่งไหลไปที่นั่นอย่างแน่นเลย
โอ้โห
แล้วยิ่งโดยเฉพาะคนที่ชอบเหมือนกันเนี่ย
ใช่
ครับ
คือบางทีบางคนเนี่ยมีเงินแต่ก็หาซื้อไม่ได้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ก็จะไปดูเอ้ย ขอขอขอไปเสพแบบขอไปดูตัวจริงหน่อยดิว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
trade trade ใช่ แล้วมันไป trade กันได้แลกเปลี่ยนกันได้ไปมาหาสู่กันได้แล้วก็เอามาแสดงมาตั้งให้ดูก็ได้วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐวุฒิ
ครับ
อิ่มวุฒิกุลเป็นอย่างยิ่งที่มาร่วมรายการกับเรานะรักอะไรก็ตามทำอะไรก็ตามเอาให้มันจริงเอาให้มันสุดเท่าที่เราทำได้นะ
ครับผม
อย่างผมผมเห็นคุณแล้ววันนี้เป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
ผมจะเริ่มสะสมแล้ว
สะสมอะไรครับ
สะสมอะไรครับ
อะไรฮะ
ลูกหินเราจะเริ่มจากทำไมอ่ะเราก็ต้องเริ่มจากที่เราทำได้ไง
เออ
เราต้องเริ่มจากที่เราทำได้ผม
ใช่ใช่
ไม่ต้อง
ก็สะสมลูกแก้วก่อน
จะไปสะสมทำไมลูกแก้ว
ทำไม
อ่า
แบ่งของหนูไปแต่ขอสะสมนี่
<laughs>
เอาไปสักสิบห้าล้าน
นี่นะไม่เอาขอบใจโอ้ยสะสมนี่ไม่เอาเลยครับขอบคุณมากๆที่ร่วมรายการกับเราทำให้จริงฮะตั้งใจตั้งใจมั่นแล้วค่อยๆไล่ไปเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็จะเป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันพักสักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
เออ
หลายคนจะบอกว่านุ่นไม่ดื่มนุ่นไม่กินเหล้าไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมทำไมไม่กินล่ะจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ว่างจากงานวางไข่จะร้องมาลัยใบพัน สวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมฝากติดตามรายการ Twilight Show ได้ทาง BornTvOfficial อย่าลืมกดติดตามนะ ที่สำคัญนะเซลฟี่ตัวเองด้วยนะ น่ารักอะ